ค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายวิดีโอให้ดูนะ มันเป็นแบบนี้ คือมันไม่ได้หักอะค่ะ แต่มันจะเป็นก้อน แล้วก็มันจะแบบ มันมันมันเป็นก้อนๆ มันไม่ได้เป็นแบบ โผล่มาเป็นแหลมๆยอดๆ เหมือนกับว่ามันยัง วันนี้มีตลาดนัดในวัดนี่ว่าเก็บ
แม่มาเข้ามาขายเสื้อไง
ธนาคารยังไม่ได้ไปเลย
รู้แล้วฝนไม่น่าตกหรอก
ยังไม่ได้เขียนไอ้นี่เลย บันทึกรายรับรายจ่าย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้แตกนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นแบบเนี้ยมาหนู เนี่ย เนื้อมันเป็นแบบเนี้ยค่ะ กล้องก็ไม่ค่อยชัดเลย ก้อนนี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่ ข้างล่างก้นโอ่งอะ ตอนที่จะเอาโอ่งน้ำขึ้นน่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันไม่มีตรงอันไหนหักเลย แต่ว่ามัน แท่งนี้เป็นสีรุ้งเลยตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นสีรุ้ง เนี่ยอันนี้ที่หนูล้างไม่ออก ก็ไม่รู้ว่า จะใช้อะไรล้าง เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ที่มันยังล้างไม่ออก แต่ถ้าล้างออกแล้วน่าจะสวย แต่พวกนี้มันไม่ได้หักนะ มันหัวมันเป็นแบบเนี้ย ไม่มี มันไม่ มันไม่กุ้นอะ แล้วก็ไม่ ไม่มีคล้ายๆกับรอยแตก แต่มันจะเป็นเลื่อมๆ เนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้แตกอะ อะไรมาผ้ามาปั่น
อ่า
ทำเครื่องซักผ้ากูพัง แล้วผ้ามาปั่น
ปั่นร้าน พี่เต๋า
แต่ก้อนนี้สวยนะคะ อันตรงเนี้ยมันก็ไม่ใช่รอยแตกนะคะเนี่ย มันจะเป็นมันๆแบบเนี้ย เดี๋ยวหนูจะซูม กดซูมก็ไม่ซูม นะคะ เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่ใช่รอยแตกอะ เนื้อมันจะมันๆเนี่ย อันตรงนี้ก็ไม่ใช่รอยแตก มันก็จะเป็นแผลๆแบบเนี้ยค่ะ เหมือนกับว่ามันยัง มันยังงอกไม่เต็มที่หรือยังไง หนูก็ไม่รู้อะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ย มันจะไม่ใช่รอยแตกตรงเนี้ย มันจะเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย ที่หนูบอกว่ามันระยิบระยิบอ่ะ มัน มันเหมือนกับ เนี่ย มันไม่ใช่รอยแตกอ่ะ เนี่ยค่ะ มันไม่มีตรงไหนแตกเลยหัว แต่มันจะเป็นก้อนสังกะตังอ่ะ ประมาณนั้น มันจะไม่เป็นยอดแหลมๆ เนี่ยค่ะ มันเป็นเงี้ย มันจะไม่ใช่รอยแตก หนูก็ไม่รู้ ว่ามันเป็นทำไมมันถึงเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ย ถ้าเห็นอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยจะเห็นชัดเห็นไหมคะ ว่า ว่าตรงนี้มันจะไม่ใช่รอยแตก อืม ก็กล้องต้องจิ้มถึงจะซูม เนี่ยค่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ เนี่ย หัวที่หนูบอกเนี่ย เนี่ย มันจะเป็นเงี้ย มันจะ มันจะดูเหมือน ถ้ามองไกลๆมันจะดูเหมือนรอยแตก แตกทั้งก้อน แต่มันไม่ใช่ มันจะเหมือนมันเป็นแบบแพรๆ อัดกันแน่นๆน่ะ แต่ว่ามันเหมือนมันยังไม่งอกออกมา อันตรงนี้ก็ไม่ใช่รอยแตกนะคะ มันไม่ได้แตก อืม เนี่ยค่ะ เนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่